สวัสดีครับ คลิปนี้มาเร็วไปไว ผมพาไปกินร้านอาหารปลาแม่น้ำ เป็นร้านที่เปิดมานานแล้ว เป็นร้านบ้านๆแต่บรรยากาศดี ภายในร้านไม่ร้อน และมีพัดลมเปิดให้ทั่วร้าน ถ้ามาจากถนนพระรามสองก็ให้เข้าซอยหนึ่งร้อย และมาตามทางเรื่อยๆ ร้านจะอยู่ทางขวามือ แต่วันนี้ผมมาทางถนนกาญจนาภิเษกและเลี้ยวซ้ายเข้าถนนเอกชัย พอถึงแยกบางบอนห้าก็เลี้ยวซ้ายเข้าถนนพรมแดนหรือซอยเอกชัย หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ขับเข้ามาไม่ไกลร้านจะอยู่ซ้ายมือครับ ภายในร้านมีที่จอดรถ ที่นี่มีปลาให้เลือกกินหลายชนิดทั้งปลาน้ำเงิน ปลาม้า ปลาคัง ปลาเค้า และมีปลาแม่น้ำอื่นๆให้เลือกกินอีกหลายอย่างครับ ส่วนวัตถุดิบหลักก็สดแน่นอน แต่ที่นี่ไม่ได้มีแค่ปลาให้เลือกกิน ยังมีอีกหลายเมนูให้เลือกลอง รสชาติก็จะออกจัดจ้านหน่อย โดยมื้อนี้เราสั่งต้มยำปลาคัง รสชาติจะออกเปรี้ยวเผ็ด จัดจ้านดีครับ กบทอดกระเทียมมาแบบตัวใหญ่ เนื้อแน่น และแยกหนังทอดมาให้ด้วย เคี้ยวเพลินเลยทีเดียวครับสำหรับเมนูนี้ ฉู่ฉี่ปลาเค้ากลมกล่อมถึงเครื่องพริกแกง ใครสนใจลองมากินกันได้ครับ แต่ช่วงเที่ยงคนจะเยอะหน่อย ถ้าเลี่ยงได้ก็ให้มาก่อนเที่ยง หรือว่าช่วงบ่ายโมงไปแล้วก็ดีครับ